คลิปนี้ผมจะมารีวิว ลำโพงนะครับ ซื้อมาใช้เอง โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ รีวิว แอร์เคลื่อนที่ชินกับการรีวิวลำโพงมากไปหน่อย นะครับอ่ะสำหรับ แอร์เคลื่อนที่นะครับ ต้องบอกว่า เอ่อปกติหลักๆนะครับไอตัวลักษณะเนี้ยบางคนจะเข้าใจว่า กับพัดลมที่เป็นพัดลมไอเย็นพัดลมไอน้ำส่วนนี้ก็คือแอร์นะครับ ซึ่งตรรกะมันต่างกันนะครับแอร์คือเครื่องทำความเย็นนะครับ โดยมีคอยเย็นคอยร้อนนะครับ ผลิตให้ความเย็นออกมาโดยใช้ สารเคมีหรือที่เรียกน้ำยาแอร์นั่นเอง ในขณะที่พัดลมที่เป็นไอเย็นก็คือ เป็นพัดลมที่ปล่อยไอเย็นออกมาโดยใช้น้ำนะครับ เป็นตัว ให้อากาศไหลผ่านครับทำให้อุณหภูมิลดลง แล้วก็พัดลมไอน้ำก็คือพัดลมที่ ฉีดน้ำนะครับ ให้ไอน้ำพ่นออกมา อันนี้คือหลักการมันนะครับ แต่นี่คือแอร์เคลื่อนที่ เพราะนั้นอันนี้เป็นแอร์ไม่ใช่พัดลมไอเย็นนะครับ ตัวนี้มีขนาดใหญ่นะครับ เป็นรุ่น หมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ ก็เรียกว่ามีขนาด ใหญ่นะครับ ปกติ แอร์เคลื่อนที่อ่ะทั่วไปจะอยู่ที่ เจ็ดพัน ถึง เก้าพัน บี ที ยู นะครับ แต่ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ เพราะว่าก็พยายาม ซื้อให้รุ่นใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าจะได้พื้นที่มากขึ้น แล้วก็กำลัง ดีขึ้นนะครับ แต่เมื่อ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ก็ย่อมแน่นอนนะครับ โดยพื้นฐาน บี ที ยู มากก็กินไฟมากนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ TCL นะครับ ก็น้ำหนักที่สเปคของกล่องก็ระบุไว้ประมาณ ยี่สิบหกจุดเก้า กิโลกรัมครับ สามสิบ กิโลกรัม ก็ตี ราว สามสิบ กิโลกรัมแล้วกันนะครับ ตัว packing ก็ใช้ได้ ตัดเลย ก็จะมีเป็น คู่มือมาให้นะครับ TCL นั้นผลิตที่จีนนะ ต้นกำเนิดมันอะ ในเรื่องของท่อนะครับ เรื่องของท่อย่น อันนี้เขามีท่อสายยางมาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าในสเปคเท่าที่ผมอ่านเหมือนกับว่า เอ่อตัวนี้จะมี ระบบในการโฟลว์เรื่องเดนน้ำนะครับ ให้ปั๊มขึ้นไปเรียงเข้าที่คอยร้อนนะครับ ในการทำระเหยโดยอัตโนมัตินะครับ นอกจากว่าเราจะต้องการ กดในเรื่องของ โหมด dry นะครับ ก็คือในเรื่องของเรื่องความชื้น ก็ต้องใช้สายยางในการต่อพ่วงอีกทีหนึ่งนะครับ คู่มือนะครับ อ่ะ มาดูใกล้ๆสิ ก็จะมี ใบประกันไม่มีอะไรมาก คู่มือการใช้งาน ดูรีโมทก่อน ก็เป็นแบบเรียบๆนะครับ ง่ายๆ ไม่มีจอไม่มีอะไรนะครับ ก็เปิดใช้งานหลักๆก็จะเป็นโหมดพัดลม โหมดแอร์ อะไรประมาณนี้นะครับ ตั้งเวลาอุณหภูมิ ว่ามีรีโมทก็ต้องมีถ่านมาให้นะครับ ถ่านที่แถมมาให้ก็จะเป็นครับถ่านจีนธรรมดานะครับ พอใช้ได้ แล้วก็มีสกรูสำหรับในการติดตั้งอุปกรณ์อะไรบางอย่างนะครับ เดี๋ยวค่อยดู คู่มือมีภาษาไทยด้วย ง่ายเลยง่าย ทีนี้สะดวกแล้วละ ต้องบอกว่าผมจะพูดโดยแนวทางหลักๆนะครับ ผมไม่ใช่ช่างแอร์ไม่ใช่ช่างไฟ ไม่ใช่ช่างอะไรทั้งสิ้นนะครับ น้ำหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้เลย น้ำหนักเอาเรื่องเลย อ่ะเราเข้ามาดูใกล้ๆกันก่อน ที่ตัว body มันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้ดูรอบๆ ด้านนี้จะเป็นด้านปิด อันนี้จะเป็นด้านหลัง อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีล้อหมุนสะดวกเลยนะ ก็ใช้ได้นะ เรื่องการหมุนการเคลื่อนที่ ตัวนี้ให้สายไฟมา ต้องบอกเลยนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกประเภท ไม่รู้มึงจะประหยัดสายไฟอะไรกันนักหนา แล้วก็ทุกคนเกือบร้อยทั้งร้อย เวลาใช้ต้องใช้ปลั๊กพ่วง <laughs> เพราะนั้น ก็เวลาหาปลั๊กก็พยายามหาปลั๊กพ่วงที่เป็นเกรดดีหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มัน กินไฟด้วยนะครับ แล้วก็ พยายามหาสายไฟปลั๊กที่มันมีขนาดใหญ่นะครับ แนะนำก็คือ เป็นสายที่ หนึ่งจุดศูนย์ ขึ้นไปหรือ หนึ่งจุดห้า หรือ สอง มิลก็ดีนะครับ โดยหลักการของ แอร์เคลื่อนที่นะครับ มันจะอยู่ในตัวของมันตัวเดียวเลยนะ แอร์บ้านนะครับ แอร์บ้านเราจะเห็นว่าจะมีคอยล์เย็นที่อยู่ในบ้าน แล้วก็จะมี คอมร้อนนะครับที่อยู่ข้างนอกบ้าน เป็นตัวถ่ายเอาความร้อนจากในห้องผ่านกระบวนการการกลั่นอะไรของเขาเนี่ยทั้งหลายแหล่เนี่ยเอาความร้อนออกไปนอกบ้าน แล้วก็ถ่ายเทโดย คอยล์เย็นหรือแอร์ติด wall หรือผนังอะไรแล้วแต่ ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนท่อนบนนะ ก็คืออากาศไหลเวียนผ่านออก อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า flow อากาศเข้า flow อากาศออก โดยหลักการนะก็คือ ก็คือเป็นอารมณ์ของตัวนี้เป็นคอยล์ร้อน คอยล์เย็น นี่คือหลักการ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัว ตัวต่อสายยางมั้งกรณีที่เราต้องการที่จะ ใช้โหมด dry นะ ผมเดาเอานะ อันนี้ก็จะเป็นการถอดทำความสะอาดนะครับ กันฝุ่น เห็นไหมครับ คอยล์เย็น หมื่นสอง BTU ก็ถือว่า อันนี้น่าจะเป็นเซ็นเซอร์นะ ผมเดา ผมเดาเอานะ ตรงนี้น่าจะเป็นเซ็นเซอร์ ตรงนี้ก็คือ เป็นตัวที่อากาศเข้านะครับแต่จริงๆโดยหลักการแล้ว อากาศเข้าต้อง อยู่ มีเขาเรียกว่าปกติทั่วไปมันต้องมีมีมี มีท่อร่วมอ่ะอันนึงอ่ะเพื่อแยก อากาศเข้า อากาศออกนึกออกเนอะ แล้วก็จะไม่ปนกับไอ้ส่วนด้านบนนะครับที่เป็นอากาศไหลเวียนเข้าภายในห้องซึ่งต่างกันนะ อากาศไหลเวียนเข้าไปภายในห้อง เหมือนคอยเย็นในบ้าน ก็คืออากาศถ่ายเทภายในบ้านวิ่งเข้าไปผ่านช่องนี้ถ้าเกิดปรับอะไรที่มัน อากาศ ภายในห้องวิ่งเข้าช่องนี้ด้วยก็เรียกว่าไม่มีอากาศเสริมจากภายนอกที่ถ่ายเทจาก ข้างนอกผ่านกระบวนการ กลายเป็นความเย็นผ่านคอยร้อนเป็นถ่ายเทอากาศให้เป็นเย็นอันนี้คือหลักการนะของ คอยร้อนคอยเย็น แต่กูก็ไม่เข้าใจทำไมมึงไม่ทำ ท่อมาสองท่อเลย แล้วอย่างนี้ มันก็ดูดอากาศจากภายในสิ เราต้องดัดแปลงอีกทีนึงนะ หาหรือติดผนัง หรืออะไรประมาณนี้ครับเพื่อให้ อากาศเนี่ยไม่ปนกัน จะทำให้ได้ความเย็นที่ดีที่สุด ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะ แล้วนี่ก็จะเป็นต่อท่ออีกอันหนึ่งเพื่อสวมเข้าไป แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เราจะไปติด ด้านออกนะครับอาจจะเป็นฝั่งบานเกล็ดหน้าต่างอะไรประมาณนี้มุ้งลวด เพราะตรงนี้เขาให้ตัว กรอบอะไหล่มานะครับ กรณีเช่น ขอบหน้าต่างอะไรประมาณนี้ครับเพื่อให้ เรียกว่ามี ช่องว่างให้น้อยนะครับ ที่จะ ให้ ลมร้อนออกไป เพราะว่าตัวนี้จะเป็นการปิดสมมุตินี่เป็นขอบหน้าต่างหรือขอบประตูอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ไป ล็อกเอาได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คืออารมณ์ประมาณว่า แบบนี้ครับ นึกออกเนอะเพื่อให้ ช่องว่างตรงเนี้ยปิด ของประตูเนี่ยไม่ให้ มีลมย้อนกลับเข้ามานั่นเองเพราะว่าตัวนี้มันความร้อนออกไปถ้าเกิดตรงนี้มันกว้างก็จะออกไปนะครับกรณีแบบประมาณนี้ผมให้ให้ดูนึกภาพออกนะประมาณนี้แล้วกันนะคือเราต้องเอาความร้อนนี้ออกจากนอกห้องโดยใช้แนวท่อ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็สำคัญเลยเพราะนั้นแล้วเวลาเราใช้งานหรืออะไรก็แล้วแต่ ตัวคอยล์ร้อนนี้ก็ต้องเอาความร้อนออก ต้องยืดท่อนะครับ ให้มันมีความกว้างของร่องนะครับแล้วก็ จะเป็นแนวเกลียวนะครับค่อยๆตั้งลำดีๆนะครับค่อยๆหมุนเข้าไปเลย พยายามหมุนให้มันเข้าไปให้มันลึกหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่หลุดนะครับ เข้าไปหลายๆเกลียวหน่อยนะครับ โอเค โอเคพอเราเข้าลึกมันก็จะไม่หลุดละทีนี้มันก็จะ เข้ารูเข้ารอยมาละ ทีนี้ก็จะง่ายละ ในเรื่องของ ท่อระบายความร้อนนะครับ อ่า แอร์มันจะระบายความร้อนออกผ่านช่องนี้เพราะนั้นอันนี้เราต้องไม่ให้มาเกี่ยวโยงกับ ภายในบ้าน ตรงประตูหน้าต่างอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าเกิดเป็นพวกงานเต็นท์ที่ใช้ในเต็นท์สบายเลยเพราะว่ามันรูดซิปมันปิด แต่ก็ต้องมีท่อที่ให้อากาศเข้าไปด้วยอันนี้สำคัญ นะครับส่วนกรณีที่เราใช้ในบ้านในห้อง มันอาจจะลำบากหน่อยตรงนี้นะครับ แต่ว่าพื้นที่ในบ้านเนี่ยพื้นที่ อากาศมันกว้างนะครับแต่ว่า ความเย็นอาจจะไม่ฉ่ำมากนะครับมีอากาศที่เราไม่ต้องการนั้นมันไหลเข้าไป ผสมกับตรงนี้นะครับ กรณีที่เราเป็นสมมุติตรงนี้เป็น ประตูแล้วกันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ไปตั้งนะครับในเรื่องของประตูได้นะครับอย่างเงี้ย นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สมมตินี่เป็นประตูเห็นไหมครับเราก็จะไปแนบประตู นะครับจะเป็นช่องว่างปิดไม่ให้ ความเย็นออกแล้วก็ไม่ให้ความร้อนเข้านะครับประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองไปใช้งานดูนะครับเอา วันนี้จะใช้งานในห้องนอนดูแล้วกันนะครับว่าเป็นประมาณไหน อ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้งานดูนะต่ออะไรเดี๋ยวลองเล่นดูว่าเป็นประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็คือตัวปลั๊กนะครับพยายามใช้ปลั๊กพ่วงที่เป็นเกรดหน่อยนะครับ แนะนำนะครับให้เป็นปลั๊กที่มีสายกาวด้วยนะครับเพราะว่าตัวที่เขาให้มานั้นก็คือมีกาวในตัวนะครับปลั๊กก็ควรที่จะมีกาวด้วยกันนะครับ แล้วก็สายนะครับก็อย่างที่ผมบอกไม่ควรใช้สายเส้นเล็กนะครับสายไฟ แนะนำถ้าเป็น หนึ่งจุดห้า ได้จะดีนะครับ เกรดสายไฟอุตสาหกรรมนะครับ ต่ำกว่าหนึ่งก็ไม่ควรใช้นะครับเพราะว่ามันกินไฟนะครับ และผมก็เชื่อเลยส่วนใหญ่อะ แม่งต้องใช้ปลั๊กพ่วงเพราะว่า ไม่รู้มันจะประหยัดสายไฟทำไม อ่ะ เสียบปลั๊กปุ๊บติดปั๊บมีเสียงขึ้นมาเลยนะครับ เรามาลองดูก่อนใช้ยังงานยังไง นะครับ อันนี้เราไม่ได้อ่านคู่มือเลยนะครับเล่นมันเลย เปิดเครื่อง โอ้โห พอมันเป็นน้ำหนักตกมันต้องดันให้มันพ้นเฟืองพอเราดันพ้นเฟืองไป มันก็จะขึ้นโอ้โหให้ใช้ได้เลยแอร์เย็นดิ โอ้โหลม ลมลมแรงเลยปรับลมนะครับเรามาดูข้างบน เรื่องของการปรับลมใช้รีโมทนะปรับลม ระดับหนึ่ง สอง สามอ๋อมีหนึ่ง มีหนึ่งกับสองเท่านั้นนะครับ อ๋อ นี่ลมแรง เบอร์สองลมแรง หนึ่ง หนึ่งลมอาจจะมาจะค่อย drop ลงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการปรับอุณหภูมิ สิบเก้า ยี่สิบ เอา ยี่สิบห้า แล้วกันนะครับ มาตรฐาน อันนี้ก็น่าจะเป็นโหมดนะครับ ในเรื่องของโหมด เห็นไหมครับ โหมด cool ก็คือโหมดความเย็นที่เมื่อกี้ผมอธิบายไว้กรณีที่เราไม่ต้องการใช้เป็นความเย็น เราสามารถที่จะเป็นโหมดแฟนก็ได้นะครับ แต่ก็ใช้โหมด cool ดีกว่านะครับ ส่วน dry นั้นก็คือเป็นโหมดที่เรียกว่าในเรื่องของความชื้นในเรื่องของแห้งนั่นเองก็คือเราต้องต่อสายยางเพิ่มนะครับ แต่ในตัวนี้เราเล่น cool เป็นหลักอยู่แล้วครับ โหมดแอร์ เพราะนั้นเราไม่ต้องใช้สายยางในการต่อเรื่อง การกลั่นไอน้ำเพื่อระบายน้ำออกมานะครับ ตัวนี้มันจะมีระบบปั๊มนะครับ โดยหลักการมันนะ โดยปกติแอร์คอยเย็นน่ะ สังเกตเวลาเราแอร์จะมีท่อน้ำหยดติ้งติ้งติ้งก็คือความเย็นนะครับมันก็จะไหลผ่านท่อเพื่อเป็นน้ำทิ้งนั่นเอง แต่ตัวนี้มันจะมีระบบปั๊มนะครับ เอาน้ำเนี่ยขึ้นมาเลี้ยง ระบายที่คอยร้อนนะครับ เพื่อระเหยไปในตัว เพราะนั้นเรื่องท่อน้ำทิ้งเราก็ตัดปัญหาได้เลย ไม่ต้องห่วง นะครับ เรากังวลอย่างเดียวก็คือในเรื่องของ ตัวระบายความร้อนนะครับ ที่เป็นลมร้อนออกมาโอ้โหลมร้อนเอาเรื่องเลย นะครับ เดี๋ยวผมเอาอุณหภูมิมาวัดให้ดูดีกว่านะ ระหว่างนี้ก็ พัดลมจ่อไปที่คนถือกล้องนะครับ เย็นเจี๊ยบเลย เดี๋ยวเทสซะหน่อย ดูอุณหภูมิมันนะ โอ้โห มันจ่อมันก็เลยหลอกไม่มีอะไรหรอก มันจ่อเฉยๆนะครับ มันก็เลยโอ้โหเย็นเจี๊ยบขนาดไหน มันจ่อนะครับ แต่จริงๆมันก็คืออุณหภูมิไม่ขนาดนี้เพราะว่าเราจ่อมันไอเย็นมันผ่านเข้ามาตรงนี้นะครับ แต่โดยหลักก็คืออุณหภูมิโดยรวมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ว่าด้านหลังเนี่ย อุณหภูมิมันเท่าไหร่ ดูดูนะ ขึ้นมาทันทีเห็นไหม วิ่งปี๊ดวิ่งปี๊ดเห็นไหม เนี่ยเนี่ยค่ะเนี่ยคือคอยร้อน ที่ปล่อยความร้อนออกมาผ่านช่องนี้เห็นไหมครับ ดูอุณหภูมิความร้อนมันเห็นไหม โอ้โหเห็นไหม เพราะฉะนั้นแล้วท่อนนี้เราถึงต้องอยู่ด้านนอกเท่านั้นนะครับ และเมื่อกี้ผมอธิบายก็คือว่า ตรงเนี้ยคือฝั่งที่อากาศเข้าไป อากาศเข้าไปยังไงเนี่ยครับให้ดูนะ ปกติอย่างนี้ต้องเอาอากาศจากภายนอกเข้าไปนะครับ ไม่ใช่ว่าอากาศจากท่อนนี้นะครับ ท่อนนี้ก็คืออากาศเข้าไปเหมือนกันเห็นไหมดูดเลย อันนี้คือเขาเรียกว่าระบบหมุนเวียนอากาศ ความเย็นภายในห้องถ่ายเข้าไปในนี้ มันก็จะออกเป็น ลมเย็นกองลมเย็นนะครับ ในขณะที่ตรงนี้คืออากาศจากภายนอกเข้าไปเสริมผ่านคอยร้อน เพื่อให้อากาศมันเย็นเห็นไหมเย็น ผ่านเย็นเสริมเย็น เห็นไหมครับ ก็จะเห็นไหมครับ ตรงนี้ทำหน้าที่ที่จะดูดอากาศเสริมเข้าไปครับ คือจากภายนอกไม่ใช่ในห้องนะครับ กรณีถามว่าอย่างนี้เราใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ว่าเขาเรียกว่าความเย็นฉ่ำของมัน จะไม่ได้ ถึง เต็มร้อย แล้วทำไมโรงงานมึงไม่ทำมาเลยวะ ท่อตรงนี้ให้มันเสียบแล้วก็จบไปเลย อ่ะใช่ไหมอ่า เนี่ยแหละ เพราะว่ามันง่ายๆเขาก็เลยทำแค่ตรงนี้พอ แต่ตรงนี้อย่างที่ผมบอกก็คือหาอะไรมาดัดแปลง ครอบแต่งท่อเอาอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะลองเทสใช้ห้องนอนดูวันนี้ สามารถที่จะใช้รีโมทก็ได้ ไม่ใช้รีโมทก็ได้นะครับ ดูปุ่มมันว่าปุ่มปุ่มเป็นไง อ่ะปุ่มก็กดนุ่มๆดีนะ ไม่ได้ปุ่มสัมผัสนะ เป็นปุ่มกดนะ เป็นปุ่มกดนะครับ มีเสียงด้วย พัดลม ก็ สองโหมด เราเอาโหมดเบาแล้วกัน ตอนนี้ มันจะ drop นี่โอ้โหลมแรง เอาลมเบาแล้วกัน เสียงจะได้ไม่หนวกหูมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะสามารถที่จะตั้งโหมดได้นะครับ ก็คือกดที่ โหมดได้ที่เมื่อกี้ผมบอกก็คือเป็นตัว ในเรื่องของความชื้น โหมดพัดลมก็คือจะตัดเรื่องระบบแอร์ไปนะครับ เราไม่อยากให้มันนะ เห็นมันกระตุกไหมครับ ก็ตอนนี้ อ่า ตอนนี้คือคอยร้อนหยุดทำงานนะครับ แต่เราเอาโหมดแอร์นะครับ เพราะเราต้องการความเย็นเป็นหลักนะครับ จากการสังเกตเห็นไหมครับ เมื่อกี้ตอนที่คอมมันตัดนะครับ ตัวพัดลมยังคงทำงานอยู่นะครับ อ่า พอเมื่อมันกดในโหมดคูลคอมมันทำงาน พัดลมก็ยังทำงานอ่าตอนนี้ตอนนี้พอ คอมกลับมาทำงานละ โอเค ผมจะปิดเครื่อง เพราะเดี๋ยวผมจะไปใช้ใช้ในห้อง อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องสเปคกันนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ พอเข้าใจนะครับ จากตัวเครื่องตัวนี้เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ซึ่งแน่นอนเมื่อสเปค บี ที ยู มากต้องกินไฟมากนะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็คือไฟบ้านเราเลย สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวที่กินไฟไม่กินไฟดูที่กำลังไฟ นี่เลย Rate Power หนึ่งสี่ห้าศูนย์ วัตต์ นะครับ ถามว่ากินไฟเท่าไหร่ ก็หายไปเลย หนึ่งพัน กิโลวัตต์ ก็เท่ากับว่าหารไปเท่ากับเหลือประมาณสัก หนึ่งจุดสี่ห้า คิดง่ายๆ หนึ่งจุดห้า จะได้คิดง่ายๆ เท่ากับว่ากินไฟ ชั่วโมงหนึ่งกินหน่วยครึ่ง ค่าไฟบ้านเราเท่าไหร่ ถ้าเราตีกลมๆง่ายๆ สมมติค่าไฟ สี่บาท ก็ตกชั่วโมง แต่เราตีง่ายๆแล้วกันก็คือ หกถึงเจ็ด บาทนะครับ ถ้าเราวันหนึ่งเราเปิด สิบ ชั่วโมง ค่าไฟที่เราจะเสียก็คือประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท หนึ่งเดือนก็ประมาณ สองพัน นะครับ แอร์ถามว่าตัวนี้กินไฟไหม หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ก็ถือว่า rate กินไฟกว่าแอร์บ้านนะ แอร์บ้านปกติจะอยู่ประมาณสัก พันร้อย ถ้าเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะ แต่ใน rate ของตัว หมื่นสองพัน ก็ถือว่าประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเกิดเป็น เก้าพัน หรือ เจ็ดพัน บี ที ยู rate ก็จะอยู่ประมาณพันนะครับ ผมว่าถือว่าเป็นเกณฑ์ปกตินะ ไม่ได้กินไฟมาก ถือว่าเกณฑ์ทั่วไปของเครื่องทำความเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปใช้แอร์ดูนะครับ ว่า คืนนี้จะเปิดเครื่องตัวนี้ดูกับห้องนอนของผม ซึ่งเป็น เอ่อ มีพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรนะครับ จะลองดูว่ามันจะเย็นแค่ไหนกับ หมื่นสองพัน บี ที ยู แต่จริงๆในห้องนอนผมใช้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู อยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่า หมื่นสองพัน จะเย็นไหมกับห้องนอนของผมนะครับ ตอนนี้ครับผมมาติดตั้งไว้ในห้องนอนนะครับ อันนี้คือพอดีผมมีห้องน้ำนะครับ หรือก็เลยใช้ห้องน้ำเป็นตัวที่เอาความร้อนออกไปก่อนแล้วกันนะครับ ง่ายๆ แต่ว่าไม่มีท่อในเรื่องของอากาศเข้านะครับ ก็เลย ให้อากาศถ่ายเทภายในห้องเป็นประมาณนี้แล้วกัน แต่ว่าก็เย็นนะครับ สามารถใช้ได้เพียงแต่ว่าประสิทธิภาพอาจจะไม่เต็มร้อยมากนะครับ อาจจะมาสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่แผงที่เขาให้มาก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวลมร้อนก็จะวิ่งผ่านออกช่องนี้ไปนะครับ อันนี้ผมก็ทำขนาดประมาณนี้ครับ ปิดประตูไว้คร่าวๆก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้ดีเราอาจจะต้องปิดให้มันมิดชิดกว่านี้นะครับ อันนี้จะมีช่องว่างอยู่หน่อยนึงนะครับ ใช้กับหน้าต่างก็สามารถที่จะเซตให้ได้สัดส่วน ตามขนาดของของหน้าต่างที่เราใช้ได้เลยนะครับ แต่อันนี้เป็นประตูนะครับ มีความสูงประมาณสองเมตรนะครับ ก็เลยเหลือพื้นที่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าคืนนี้จะนอนสบายไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้สัก ยี่สิบห้า องศานะครับ ในตัว ของก้านตรงนี้ยังสามารถที่จะปรับองศาได้ด้วยนะครับ สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้นะครับ ผ่าน blower จะเป็นแนวนี้นะครับ ลมค่อนข้างแรงเลยใช้ได้เลย โอ้โห เอาตั้งเบอร์แรงสุดเลยแล้วกันครับ เบอร์สองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับ ตัวนี้เป็น แอร์ หมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ ปกติห้องนอนผมก็มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ปกติผมใช้ ตัวนี้นะครับ หมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองทดสอบด้วย หมื่นสองพัน บี ที ยู กับตัวนี้ดู ว่าคืนนี้จะนอนสบายไหม อันนี้เป็นตอนเช้านะครับ ผมตื่นขึ้นมานะครับ ก็มาถ่ายคลิปเลยแล้วกันครับ อุณหภูมินะครับ ตอนเช้าในห้องนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบหกจุดเจ็ด องศานะครับ ตอนนี้เป็นประมาณเวลามาสัก เจ็ดโมงกว่านะครับ ก็ถือว่านอนแล้วผมไม่ร้อนเลยนะครับ ถือว่านอนสบายเลย นะครับ ก็ไม่รู้เลยว่าเปิดแอร์ตัวนี้นะครับ ดิมดิม
อืม
ร้อนไหมเมื่อคืน
ไม่อะ
นอนรู้เรื่องไหมว่าเปิดแอร์ตัวเคลื่อนที่หรือเปิด แอร์ปกติ
เออเหมือนเปิดแอร์ปกติอะ
เหรอมาเปิดมันเปิดแอร์
เปิดแอร์ปกติ
ไม่รู้เรื่องเลยฮะ โอเค
อืมฝันดีด้วย
ฝันดีด้วยโอเคถือว่า
อืม
ถือว่าความเย็นใช้ได้นะครับพื้นที่ห้องผมนอนนะก็ถือว่าเป็นเป็นพื้นที่ใหญ่นะที่ห้องผมก็ค่อนข้างจะกว้างครับก็ ขนาดประมาณ สี่คูณหกเมตรได้นะครับ ห้องนอนผมนะครับก็ถือว่าใช้ได้โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูท่อความร้อนดีกว่านะ แต่ผมว่าในห้องน้ำน่าจะน่าจะร้อนแหละ ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปรีวิว แอร์เคลื่อนที่นะครับเดี๋ยวผมจะมีวางลิงก์นะครับในตัวสินค้าตัวนี้ไว้แล้วกันนะครับใครสนใจก็ไปสั่งได้นะครับ เป็นการสนับสนุนช่องด้วยนะครับก็ขอบคุณครับสำหรับการ รับชม